ดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
เอออันนี้ประตูของคำชะโนดเด้อพี่น้องเด้อนี่ละคนปิดคนบ่มีคนอยู่นี่ ประตูของคำชะโนด นี่ละ เมืองคำชะโนด ฝรั่งฝั่งโขงพามาเลาะเบิงแต่ว่าเพิ่นปิดเบิดละ ปิด ปิดเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่มีตั้งแต่ ทางเข้าประตู คำชะโนด เออ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งทางประตูของคำชะโนด มีคนขายลอตเตอรี่พี่น้องเอ้ยพูดอ่ะ ลอตเตอรี่ก็มีขายพูดอ่ะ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  พูดพูด
ของคนอื่นแบบ เอา ในคนอื่นใช้เปอร์เซ็นต์
เออข้าเจ้าก็หางานทำพอได้โรคโควิด บ่มีแนวสิไปก็ต้องได้หากินไปสืบมือไปพี่น้องเอ้ยนี่ละประตูคำชะโนดเด้อเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ละประตูคำชะโนด
ที่บวงสรวงนำก็ได้พรเพื่อจะไปเบิ่ง
ครับ โอ้เด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้องามหลาย <laughs> ของแม่ยังก่อนนี่แม่ยัง
อันแม่ลาด
แม่รัด
จ้าอยู่ตรงกันข้ามกับมะลิโฮมสเตย์
โอ้อยู่ตรงกันข้ามกับมะลิโฮม
มะลิมะลิโฮมสเตย์
เออ ท่านผู้ใดอยากซื้อเราเรามาแวะเราได้เด้อมานี่อยู่ข้าง ข้างซ้ายมือ นี่มาแวะแม่รัดโหลด
ตรงกันข้ามกับมะลิโฮมสเตย์ว่าสันพอ
ราคาเป็นกันเอง เออ อ่าตรงข้ามมะลิโฮม สเตย์ นี่ละอ่านมึงละก็เลี้ยวซ้ายโอแวะแอบซ้ายโลด ราคาเป็นกันเองมาหาเราได้เด้อพี่น้องเด้อฝรั่งฝั่งโขงพานำเที่ยวมื้อนี้ มาหา รัดแม่รัดพี่น้องบ่ผิด
แม่ลาดพอสังคม
แม่รัดเด้อพี่น้องเด้อเออแม่รัดพอสังคมมาเลยราคาเป็นกันเองมาอุดหนุนเราเด้อ
จ้า
เดี๋ยวนี้โควิดกำลังระบาดมาซอยเราเด้อ <laughs> พี่น้องบ่ได้มากับเบิ่งอยู่ในนี่แล้วก็แล้ว เออเบิ่งของ แม่รัด พูดนะอยู่ติดทางดำเลยพี่น้อง เราจัดงามงามสถานที่เรางามงามพี่น้องมาเบิ่งเด้อ
คุณนะคุณกำลังประกอบอยู่พุ่น
เออกำลังประกอบอยู่ก็มี เออ
เก่งหลาย
เอาแม่รัดแม่รัดไปยืนอยู่อ่อนบนไม่ไม่ไม่นี่แด้สิเอา โฆษณาให้แม่รัดเออนี่เด้อเจ้าของเพิ่นเด้อจำหนาไว้มาหาเพิ่นรถ นี่ละนี่ละบ้านลั่นแม่รัดเออใครอยากได้มาหาเพิ่น เอาเบิ่งเด้อบาดนี้ผู้ประกอบกำลังประกอบบาดนี่เพิ่นน่ะโอ้ยเฮ็ดสวยงามดี แต่แต่แต่แล้วเฮ็ดงามฝรั่งฝั่งโขงพามาเลาะเบิ่ง ฝรั่งฝั่งโขงพาเที่ยวมื้อนี้ ครับครับเออ ดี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 เฮ็ดพื้น
อันปางประท่านพร
อื
จ้ะนาคปางประท่านพรนาคสีลุงสีไม้
ม โอ
จ้ะเป็น้สีไม้เพิ่น ออกแบบมาให้ไหม
ครับเข้าท่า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  นี่ละเด้อครับเด้อ มานี่มา
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย